สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำละครสั้นเรื่อง ค่ายลูกเสือสุดหลอนนะคะ ถ้า มันก็ดูปัญญาอ่อนไปหน่อยทุกคน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบทำคลิปแบบเนี้ย แต่ก็อยากทำมาดูด้วยนะคะ ถ้าใครพร้อมดูแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ฟี่ ฟี่ ฮะ กี่โมงแล้วเนี่ย ตายตายแปดโมงแล้ว เรายังไม่ได้อาบน้ำเลยเราต้องสายแล้วแน่ๆวันนี้มีเข้าค่ายลูกเสือแล้วด้วยอ้า โอ้ยแย่จริงๆ สายมากแล้วด้วย อาบน้ำก่อน พอละแค่นี้ เปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า โอ้ยเปลี่ยนชุดเสร็จสักที เอากระเป๋าไป ไม่ต้องเอากระเป๋าไปนี่หว่าวันนี้อุ้ยสายชิบหายเลยวันนี้อีสัตว์เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ โอ้โห วันนี้ว่าต้องขับรถไปเองด้วยสินะ แล้วแม็กมาหรือยังเนี่ย ไปดูมันก่อนสิ เอ้าเห็นยืนอยู่หน้าบ้าน ยังไม่ไปอีกเหรอสายปานนี้แล้วอะ แม็กทำไมยังไม่ไปโรงเรียนน่ะ ก็รอเธออยู่นี่ไง มาสายชะมัดเลย อ๋อขอโทษนะ ที่ต้องทำให้รออ่ะ แต่คราวหลังไม่ต้องรอฉันก็ได้นะ จะไปด้วยกันไหมล่ะ ไปไปสิ นี่แม็ก เธอรีบมาเลยนะ โคตรสายเลยวันเนี้ย มามาขึ้นรถฉัน เดี๋ยวฉันเป็นคนขับเอง ฉันขับรถเก่งไม่ต้องห่วง โอ้ย จะพากูตกเขาไหมเนี่ย ไม่หรอก โอ้ยชี้ทำไมรถแบนแบบแบบนี้วะ ไม่รู้ว่าทุกคนไปถึงค่ายยังก็ไม่รู้ โอ้ยชนบ้านเขาอีกเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าเธอขับเป็นไง ขับเป็นสิ เนี่ยจะพาเธอไปอยู่เนี่ย แล้วค่ายที่ว่าเนี่ยมันที่ไหนเหรอ ไม่ได้ที่ครูสั่งหรือไง ครูก็บอกว่าไปหลัง เออ ไปภูเขาตรงที่อันนั้นน่ะ ช่างแม่ง ไปเถอะอย่าถามมาก เอ้ยเธอ ฉันเจ็บนะ ไหนบอกว่าขับเป็นไงขับชนนู่นชนนี่ชนนั่นอยู่ได้ ก็ฉันบอกว่าขับเป็นไง รอก่อนได้ไหมอย่าพูดมากขับไปเถอะ แป๊บหนึ่งนะแม็ก รถเป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรอีละอีเม ก็ชนชนนี่ชนนั่นน่ะเออ มันจะไม่พังได้ไง รถขับไม่ได้แล้วเนี่ย เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าให้ขับดีๆให้ฉันขับให้ไหมล่ะ มันหยุดแล้วเนี่ยรถมันพังแล้วเนี่ย จะขับได้ไงล่ะ เออ ฉันขอดูรถแป๊บ เป็นไงล่ะเธอ มาสายเลย อ๋อ ก็ฉันอะค่ะรถซิ่งไปหน่อยไม่เห็นจะเป็นไรเลย อ่ะไหนๆก็มาแล้ว แล้วเมื่อไหร่ครูเราจะมาเนี่ย อ๋อ ครูเราอะเหรอ เออ ท่านไปไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่าเขาบอกว่าจะกลับมาดึกหน่อย ก็เลยจะบอกโทรมาบอกพวกเราว่าให้ทำอะไรบ้างอะงั้นเราไปเริ่มทำภารกิจกันเลยไหม ไปกัน อะแล้วว่าเธอจะไปไหนอะอ๋อฉันมีเรื่องสำคัญฉันมาไม่ได้อะไปก่อนนะอ๋อโอเคไป นี่เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันก็ดึกมากแล้วนะ นี่เราไปนอนกันไหม ครูบอกว่าจะกลับมาพรุ่งนี้เช้าอะ ไปไปสิ แล้วเธอทำไมไม่ไปนอน เออ เราว่า ขออยู่ตรงนี้อีกสักพักนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนอนโอเคไหม อ๋อได้ได้งั้นพวกเราสองคนไปนอนกันเถอะ หึฉันลืมเรื่องที่แกทำรถพังไม่ได้นะเนี่ย ช่างเถอะช่างเถอะพักไปนอน ขอนอนก่อนได้ไหมอะ อุ้ยกางเกงในออก <laughs> โอเคโอเค ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนั้นไม่รู้อะไรเลยสินะว่าฉันเป็นผี นี่ ฮ่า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 ฉันจะต้องไปฆ่าพวกนั้นให้ได้ ไม่รู้ว่าเหตุผลใดนะฉันต้องฆ่าพวกนั้นให้ได้เลย ฮ่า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  ฮ่าช่วยด้วย ช่วยด้วยฮะเสียงอะไรอะ แม็ก แม็ก ตื่นตื่นเสียงอะไรก็ไม่รู้ อ๋อตื่นแล้วเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยอ๋อตัวอะไรเนี่ย แม็ก น่ากลัวมากเลย วิ่งหนีจากที่นี่เถอะ แม็ก มันวิ่งตามพวกเรามาแล้วรีบหนีเร็วอ้าช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยผีหลอก ไปเร็วพวกเราขับรถหนีกันไป มันตามมาแล้วแม็ก รีบไปเร็วอ้ายเหยียบตายหาแม่งนี่เรารีบไปกันเราเร็วเร็วชิบหายแล้วชนผีนั่นไงรถพวกเรา เราต้องรีบไปแล้วอ้าระวัง เออจบค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ ตอนนี้น่ากลัวมากเลยสำหรับถ้ามันดูปัญญาอ่อนไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ เราทำได้แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย